ไปเลย ไป
Mama ode.
โอเคเอมม่าจะมาใช่ไหมคะ อ่าฮะ มันเปียก
Mama.
มาส่งพี่สาวอีกแล้วค่ะวันนี้ จับมือ วันนี้บรรยากาศ ครึ้มๆอะค่ะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ฝนอาจจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดูตอนช่วงบ่ายๆอะค่ะ ไปเลย ไป
Ce soir.
Tu pas pleurer, hein, Anyada. Elle a pleuré souvent quand même, elle pas, oui. Ciao, ciao, Emma. <laughs> จ้า
Mama ode.
โอเคเอมม่าจะมาใช่ไหมคะ อ่าฮะ เจ้าเจ้า ไปแล้ว
Mama ode.
โอเคเอมม่ามาซัวๆเอมม่าอัลเบียซัวๆ Bonne journée อ่ะเช้า
Tata pao de.
โอเค
Tata pao.
ฮะ
Ode.
โอเค ไปทางนู้นก็ได้ขึ้นบันไดทางนู้นปะหรือไปทางนี้ไปทางไหนไปทางนี้ก็ได้ไปไปไป
Tata ode.
โอเค อันนี้ไม่กินเหรอเนี่ย
Tata nai.
กินไหมเนี่ย
น้องที่จำเด
อ๋อมันจะตกโอเคปะ
ฮะมาจีน มาจินอุเด
โอเคให้หมากิน
มาจีน
อือฮึ ไป ขึ้นบันไดตรงนี้ปะ
จิน น้องดิบไอ
ไม่ปิ๊กปิ๊กหรอกมาเหยียบให้อ่ะ
ที่มัน
มา เฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้ว ถอดเสื้อถอดรองเท้าอันนี้ใครเอาลงมาคะเนี่ย อันนี้อัญญาเอาลงมาเหรอ มาเอาลงมาให้อัญญาดา พี่เขาเอาลงมาให้ค่ะนี่ขวดน้ำขวดนม แล้วก็ตุ๊กตาจากพี่แมวอะค่ะจ้า จ้า อ๋อ อ่ะ ถอดออกมา
มาทำเอง
ทำเองโอเคทำเองก็ทำอ่ะ
มาทำ
มาไม่ทำใช่ไหม
มา ได้มา ตาม
โอเค มาแล้วเหรอ อัญญาดาสวัสดีกุ๊กกู้ป๊าป๊าเหรอ ตื่นเต้นป๊าป๊ามาค่ะ ใจเย็นๆมันหนาวอัญญาไม่มีเสื้อนะหนาวลูก
Hey, Papa. Merci, papa.
Papa.
กลับมาจากทุ่งนาแล้วบุ๋งบุ๋งมาให้ลูก ใครให้ ให้อะไร
เอาส่งไหม
No no
เอาส่งโมโมเอาไหม
No
เอาไหมเอาไหมเอา
ไม่แบ่งป๊าป๊าเหรอ You why you buy this?
Papa Me วู้
You start. I have to put in the poubelle go. Where you put?
I not tell you.
เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มแล้ว
Stay all the day with you, but you not see.
แล้วไปซื้อบงบงมาสต็อกอีกแล้วค่ะป๊าป๊าเนี่ย
I buy petit paquet là.
จีบอย my little boy he need the sugar.
I buy for my children.
Oh, children eat one but you eat all the box.
มาทำเต้า
ทำอะไรกับข้าว
มาทำอันนี้
ไม่ต้องจับกล้องอ่ะไม่ต้องจับเลย
มามา มาดูอันนี้มาทำบ้า
เผ็ดใช่ไหม
ฮะอันนี้
แม่กำลังอบ ชีสแท่งให้เขาอยู่ค่ะ
ฮะ
ตอนแรกเอาอบไปแล้วกล่องนึงคือเขากินกันเล่นๆอย่างเงี้ยก่อนอาหารเย็นนะคะ ทีนี้ก็แย่งกัน อัญญาดาเขากินหมดอ่ะเขากินตั้งไปตั้งสี่ป๊าป๊ากินแค่สองแล้วที่เหลือก็พี่มากกับอัญญาดากินเขากินเยอะกว่าเพื่อนแล้วเขาบอกว่า อัญญาดาอยากกินอีกป๊าป๊ากินหมดเลยเขาบอก
Mama, daddy, daddy,
ฮะ
Mama, daddy.
อะ อะไรจะทำอะไรคะ
Mama, น้ำมันดันดูนี้
เอาวางไว้เหรอ
เฮ้
โอเคอะ
น้ำมาตุน ที่ตัวนี้
ให้จิจี้ดูอันไหนตัวเองก็ชี้สิ
อันนี้
โอเคอะวางแบบนี้เหรอ
เฮ้
ตกลงค่ะโอเค อยากก็พูดกับพี่ๆด้วยสิมาม่าจะทำกับข้าวโอเค
มา
จ้า
มาโดยนันนี้
อือฮึ
เจ๊
มันเผ็ดใช่ไหม
ฮะ
จิจี้เห็นก้นแล้วนั่นน่ะ
ใจ
จิจี้เห็นก้นนะ
บ้า
ฮะ
บ้า
โอเคเสร็จบอ
ชีดาดีดี
กลัวจิจี้เห็นก้น
ชีดาดีดี
อะไรนะ
ชีดาดีดี
โอเค ถอย
ดีดี
พอมานั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
เหนื่อยมาเลยค่ะวันนี้ ไม่ไล่กันลูกไม่ไล่กัน เด้ เอาไปเป็นหมาตรงนู้นไป
Oh là là.
นะ
ฮะ
นี่มัน
Mann, travail là.
มัน
อันยังไม่กรี๊ดนะกับป้าเจ็บหูโอเค
ก็มันมัน
Hein?
เหมือนเครื่องบินก็มาพุ่ง
Là-haut. Elle fait quoi là-haut, la brosse à dents?
Je l'ai lancée, elle voulait que je la lance là-haut pour qu'elle ratterrisse dans la marinade. Puis en fait, elle a ratterri au plafond.
Tilak, can you come look? Come.
Ça, c'est moi, ça c'est moi. Maman, ไม่อยากรู้โยนข้างในนี้รู้ประตูก็มันพุ่งมัน
ยาสีฟันอะ ไอแปรงสีฟัน โอ้โห ไอแซม
อันนี้
Hein? Ça va?
กระเป๋าบ้านทำไมอยู่ตรงเนี้ย
Come look.
พี่ค่ะ
ที่มาดู
สวัสดีค่ะ
ตา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันนี้อย่าเพิ่งทอดสิกว่า What is this? เป็นไร คนเดียวไม่รู้
C'est de crime là. I walk on the. <laughs> I very scared, putain.
อันนี้เขาเอากระป๋องครีมไปทิ้งไว้กระป๋องครีมที่มันหมดแล้วแล้วมันก็ลุกจากโซฟาเขาเหยียบเขาก็เลยตกใจ ร้องลั่นบ้าน
Papa,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเชโอเช
Le caca là.
กากี
Ah, kaki, ici, kaki caca.
ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกลูกกากีค่ะ
C'est what en thai.
ครับ
Plap,
ครับ
plap, plap, plap.
โอ้ยยะ ร้อนร้อนลูกร้อน ถ้าถามว่าลูกพลับรสชาติเหมือนอะไรแม่คิดว่า มันเกือบเหมือนละมุดพันกรอบอะค่ะ เกือบเหมือนเลยอะ ทอดหมูค่ะ ง่ายๆวันนี้เพราะมันเขาก็ มาจากที่ทำงานเขาก็แวะแม่เกอซื้อเบอร์เกอร์กินไปแล้วอะค่ะแม่ก็กินกับน้องอัญญาค่ะสองคน
Papa
เนี่ยเข้าไปตรงนั้นน่ะ ปลาจะเล่นกับอัญญาแล้ว สาหร่ายอะกัดกระจุยเลยอะ
หนู
โตไม่ทันเลยค่ะกินหมดเลย
มาใจจำจำมาดูตัน
ปลาเขาจะนอนแล้วอัญญาอย่าไปกวน เขาจะนอนแล้วนั่นน่ะ เนี่ยดูน่ะนอนแล้วน่ะเห็นไหม อัญญาป๊าป๊าอัญญาจะเล่นน้ำป๊าป๊าอัญญาเอามือจุ่มไปแล้วป๊าป๊า
อ๋อมาที่มันนี่นะดำ
นับกี่ตัวปลากี่ตัวคะ
นี่จำ เจ้าตอนนี้ดำ
นับให้ฟังก่อนนับก่อน นับก่อนมีกี่ตัวปลา
ที่ดูเด้มันนี่โดนดา
แกะข้างล่างออก กินข้าวไปแล้วค่ะเมื่อกี้ข้าวกับปลาทอด เนี่ยไม่ต้องแกะอย่างนั้นอัญญาไม่ต้องแกะ
ป๊าป๊ากิน
ป๊าป๊าไม่กินหรอกมันจะ หกไปทั่วเนี่ยใครอนุญาตให้เอา
Papa กินหูกินล่ะ
She want give you she want share
อ่า Papa แมว
หมู
Papa
ไม่เอา
ดู
ดูท้องใหญ่แล้วป๊าป๊าไม่มีเวลาออกกำลังกาย ทำ ป๊าป๊าท้องใหญ่ไหมอัญญา
ได้บ้านไหน
ป๊าป๊าท้องใหญ่อัญญากับป๊าป๊าใครใหญ่กว่ากัน ไหนขอดูท้องอัญญาหน่อย
มาไหนบ้านไหน
ตัวไม่ใหญ่เหรอ
บ้านไหน
ป๊าป๊าใหญ่กว่า ใช่เหรอดูสิ ดู โอ้โห
ด้านไหน
ทำพุงป่องเหมือนป๊าป๊าได้เลยอันนี้ทำหรือว่ามันของจริงเนี่ย อัญญา ดันออกมาเหรอ ไหนเอาแฟบเข้าไปคืนดิเอาท้องแฟบเข้าไป ไหนป๊าป๊าทำสิดูป๊าป๊าดู ว่าทำท้องสิ ทำคลื่นดิ อัญญาทำได้ไหม
ดูจิเต้
เนี่ยโห ดูท้องอ่ะ ท้องใครใหญ่กว่ากัน อันนี้ท้องใคร
มาตอนนี้ดูจี
บิสกวิต
เอ็นี่มาดู จีบี
ในทำท้องใหญ่หน่อยทำท้องใหญ่ จ้า มีคนหาเรื่องแม่ค่ะ บอกกิกกี้เลยไอ้ไม่ฉีดน้ำใส่สิ
Gimana?
เล่นน้ำค่ะเล่นน้ำ แน่ทางนู้นก็มีนะน้ำอ่ะไปเช็ดเดี๋ยวนี้ เร็ว ฉีดน้ำใส่คนอื่นไปดู
Ah, c'est bloqué. You turn the thing.
No! ไปฉีดใส่ป๊าป๊าแล้วนะ
No. No. Yeah. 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 Yeah.
ช่วยไม่ได้ ตัวเองอย่าไปฉีดป๊าป๊าขนาดนั้น
Alors, c'est nous?
ตัวเองทำคนอื่นได้อ่ะคนอื่นเขาก็ทำคืนสิ ป๊าป๊าทำเสื้อเปียก อ้าวแล้วที่ตัวเอง
Hey,
ฉีดใส่คนอื่นอ่ะ
hey, you. Anyada taman papa, papa taman Anyada.
No.
Oui.
เนี่ยมาเช็ดเลยเนี่ยเปียกพื้นไปหมดแล้ว ถอดเสื้อเล่นน้ำละไอ้แสบ
Maman,
จะได้อาบน้ำอีกรอบไหมเนี่ย
Hmm? Hmm? Mhm.
เปื้อนเปียกหมดเลยเนี่ย โอ้โห ไอ้แสบ Turn ดิ turn you turn อ่ะ
Hmm?
you turn ดิ turn she cannot go ซนนะวันเนี้ยฮะ วันเนี้ยซ่านะวันเนี้ยฮะอยากลองของเหรอ ฮะ
Hein?
มันเปียก
Eh oh, Redding!
ต้องโดนเดี๋ยวมันต้องโดน
Da da da.
มาจะให้อาหารปลาอัญญาพูดกับพี่ๆไปเลย
Manin tanda. Ah. Mama.
เจจิตาตาจิจิจูตาจูจิตา เจจิตา ตาไต จิจิ อาเจ ตาโต จิจิตา จูตาตาจูจิตา จูโต ตาตาจิจิ จูตาจูจิตา มุมู ดู ดูเด ดูเดดิดาเดดิดาดาดาดิดิดูดาดูเด
เร็วๆนอนไป
ดูเดดู
พอยัง
ดา ดู
โอเค บ๊ายบาย
ดูเด
ค่ะ
ดาดา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ดาดา เดดิดาดาดาดิดิ